สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
อุ้ม ลักขณาเปิดความในใจทั้งน้ำตาถึงลูกเลี้ยงไม่ได้คลอดแต่รักมากมาย แม้ว่าสถานะคู่สามีภรรยาระหว่างอุ้ม ลักขณาและบอลกฤษณะจะจบลงแล้ว แต่บทบาทการเป็นคุณพ่อคุณแม่ของพี่การ์ตูนน้องดิสนีย์ก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงล่าสุดอุ้ม ลักขณาได้เผยความในใจทั้งน้ำตาผ่านทางช่อง ยูทูบ อุ้ม ลักขณาถึงลูกสาวคนโตน้องการ์ตูนที่รักมากๆแม้ว่าจะไม่ได้คลอดออกมาเองก็ตามโดยเธอได้กล่าวว่าความในใจถึงลูกสาวนะคะน้องการ์ตูนมาม่าก็จะเป็น safe zone ของลูกตลอดไปตลอดชีวิตมาม่าขอบคุณนะคะลูกที่ให้มาม่าได้เป็นมาม่าของลูกและลูกเป็นลูกที่น่ารักเสมอตลอดมาและจะเป็นแบบนั้นตลอดไปนะคะมาม่ารักลูกนะมาม่าจะคอยดูการเจริญเติบโตของลูกตลอดทุกก้าวของชีวิตนะคะมีอะไรไม่สบายใจก็โทรหามาม่าได้ตลอดเวลานะลูกนะมีโอกาสเราก็ต้องเจอกันบ่อยๆมาม่าจะดูความสำเร็จของลูกมาม่าขอบคุณลูกนะที่รักมาม่าและรักน้องไม่ว่าจะเป็นยังไงอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ลูกก็จะเป็นพี่สาวของน้องดิสนีย์เป็นลูกสาวของมาม่าตลอดไปนะลูกนะตั้งใจเรียนให้จบมหาวิทยาลัยเร็วๆนะคะจะได้ไปใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองต้องการมาม่าไม่ได้อยู่ดูแลลูกตรงนี้ไม่ได้อยู่ดูแลลูกเหมือนเดิมที่คอยอยู่ข้างๆแต่มาม่าก็จะไม่ไปไหนมาม่าอยู่กรุงเทพกับน้องถ้าลูกมีอะไรโทรหามาม่าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะลูกนะมีอะไรไม่สบายใจอยากจะปรึกษามาม่าลูกบอกมาม่าได้เสมอเลยนะลูกนะดูแลตัวเองดีๆนะคะให้ลูกมีความสุขทั้งกายทั้งใจมาม่าจะดูการเจริญเติบโตของลูกไปตลอดชีวิตและเราอย่าลืมกันและกันนะลูกนะมาม่าขอบคุณที่ลูกรักมาม่ากับน้องอย่างสุดหัวใจและมาม่าก็รักลูกสุดหัวใจเหมือนกันถึงแม้อะไรๆมันจะเปลี่ยนไปแต่มาม่ารู้ว่าลูกเข้าใจทุกอย่างมาม่าขอบใจที่ลูกเข้าใจมาม่าและอยู่เคียงข้างมาม่ามาดูแลตัวเองดูแลป๊าป๊าดีๆนะคะยังไงป๊าป๊าก็รักลูกมากที่สุดมาม่าก็รักลูกมากที่สุดเหมือนกันนะไว้ปิดเทอมเรามาเจอกันนะคะ I love you
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม
ขอบคุณครับ